โอเคทุกคนก็กลับสวัสดีช่วงไปแล้วอยู่กับช่อง Lao Pola นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft EP 2 วันนี้จะมาสร้างบ้านกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไปถางป่ากันนะครับ ก็ตัดไปตอนถางป่าเสร็จเลยละกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วครับ เพิ่งได้มา 3ประมาณ2กองฮะ ซึ่งตอนนี้ผมขอไปนอนก่อน โอ้โห ซึ่งได้เยอะครับ นอนก่อน โอ้ย แมงมุม โอ้ my god อะไรของคุณครับ คุณแมงมุม มานี่เอา มานี่แมงมุม มานี่ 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 เป็นไง แล้วซึ่งผลผลิตก็ยังไม่โตเลย ซึ่งต่อไปผมก็ต้องไปหาหินนะครับ แต่ก่อนที่จะไปหาหินนั้นผมจะปลูก สิ่งที่มีชื่อว่าแบมบู ปลูกไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ละกันครับข้างบน แตก แล้วพวกผมก็จะปลูกเลย โอ้ย กดพีด เอามานี่เลย แป๊บเดียวน่าจะโตแล้วครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ก่อนฮะ ซึ่งหินผมจะฟาร์มตรงไหน ดูฮะ จะเป็นน้ำอย่างนี้น่ะ ผมก็จะทำอย่างนี้เลย หาที่ นี่ตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ ตรงนี้มันมีกาเวล ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคซึ่งผมก็จะขุดลงไปอย่างเงี้ย ผมก็ขุดตรงไปเรื่อยๆ แต่ก่อนอื่นต้องไป craft pickaxe หินก่อนนะครับ ซึ่ง pickaxe หินผมนั้นก็ ไม้มีอยู่ มา เอามา3อัน แต่ว่าขอเก็บเมล็ดพืชผลอะไรเงี้ย การเกษตรก่อน โอเค เก็บไว้แล้วก็มา ครับ สิ่งที่มีชื่อว่า pickaxe นะครับ ต่อไปก็มาใส่แทนพวกช่องพวกนี้นะ แล้วก็เอาอันนี้มาเป็น shoulder ขุดไปอย่างนี้ครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ ก็ตัดไปตอนขุดได้หินมาสักเยอะๆเลยครับ จัดไป โอเคทุกคน ตอนนี้ผมเจอ stronghold นะทุกคน เดี๋ยวผมขอลงไปสำรวจเลย อย่างวันนี้กะจะมาขุดหินจะเจอ stronghold ขอรับทางไว้ก่อน โอ้โห อะไรเนี่ย เจอ stronghold เฉยเลยทุกคน ทุกคนงงผมก็งงนะ กะจะมาแค่ขุดหินนะทุกคน โอ้โห mending พร้อมเลยทุกคน เก็บ เก็บ นี่ โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะทุกคน มีสักกล่องไหมเนี่ย โชคดีมาก แต่ถือว่าสำรวจไปด้วยแล้วครับ เว้อ ไปก่อนละ เจอกัน โอเคครับ โอ้จะมาตรงนี้เลย ประตูมันก็เปิดไว้อยู่นะทุกคน ผมไม่รู้ อันนี้ตัน ทางนี้ อ่าฮะ มานี่ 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 มาดิมาดิมาดิ มา ขวานพังก็ไม่เป็นไรหรอก ตีมันต้นมุมต้นมุมต้นมุมสวย จะมีอะไรเนี่ย ตรงนี้คืออะไรอะทุกคน อ๋อ ตัน อือฮะ โอ้ย ไม่เคยแบบเจออะไรแบบนี้เลยนะทุกคน แบบอยู่ดีๆก็มาเจอของแบบมาเจอ นี่ตันผมจำได้ โอเคตัน โอ้ยไม่มีทางไปทางอื่นเลยเหรอ อุ้ยกอง เพชร เพชร โอ้โห เพชร ยังไงต่อ ผมขอใส่เลย ทางนี้ผมไปแล้ว มาดูทางนี้บ้าง โอ้โห มันซับซ้อนมากเลยนะทุกคน มาผมลองขึ้นไปตรงนี้ ถ่านทุกคน ผมขอขุดถ่านก่อน เดี๋ยวนี้คือแบบโชคดีมากเลยทุกคน ได้เพชรมา3 เม็ดอะ รวมกับวันเก่าอีกอะทุกคน ดวงดีเกิน เดี๋ยวมาขุดถ่าน ต้องขุดกลับบ้านด้วยนะ เหล็กอีก สบายมากเลยทุกคน ทำไมมันจะแบบอะไรดีๆขนาดนี้เนี่ยทุกคน โอเค อันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.16 นะครับ ไม่ใช่ 1.17 อันนี้ทิ้งนะ ทิ้งนะ มาสักอันนะเอา อันนี้ก็ทิ้งไป ไปแล้ว โอ้โห ฟูจัด ตันโอเค ทำไมมันจะโชคดีอะไรขนาดนี้ โชคดีอะไรขนาดนี้ผมจำได้อันนี้มันจะเป็น มีเสียงมาตั้งสองอัน โอ้โห โชคดีเวอร์เวอร์เลย ดีแบบดีเวอร์เวอร์เลยอะทุกคน โอเคได้อยู่ได้อยู่ ว้า โดนแมลงไล่ทุกคน ไม่ได้แรงหรอกทุกคน ผมว่าผมกลับก่อนดีกว่า โอ้ my god โอ้ my god เน็ต ใครมันจะไปโชคดีกว่าผมวะ ถามมาตรงๆเลย โชคดีไปละ ตั้งแต่เจอหมู่บ้านแล้วนะทุกคน เว้ยทุกคนผมว่าผมไปสร้างบ้านดีกว่า วายละ โอ้โหอิ่มๆนะวันนี้ ไป นอนแล้วก็ กระโดดเข้าเตียงนอนเลย แต่ซึ่งวันนี้ผมขอเก็บเพชรก่อน โอเคมา ถึงเวลาที่ผมจะต้องสร้างบ้านแล้วนะครับทุกคน ขอเก็บแร่พวกนี้ก่อน ของเยอะเกิน ซึ่งผมก็จะเอาไม้มันเลย กองหนึ่งโอเคสองกอง หมดเลยฮะโอเคมาซึ่งผมจะสร้างบ้านบริเวณแถวๆนี้ใช่ไหม อ่าฮะหาที่มันใหญ่ๆอ่ะ โอ้ แล้วผมว่าผมจะสร้างตรงนี้เลย ซึ่งก่อนอื่นเคลียร์ตรงนี้ก่อน ใหญ่ประมาณนี้ได้ไหมทุกคน ใหญ่อยู่เนาะ ซึ่งตรงนี้ผมว่าผมต้องไปหาดินมาอุดก่อน เอามาสักสองกองละสองกองแล้วกัน น่าจะไม่มีอะไรแล้วพี่คีเปอร์นะอย่าเลย ปึ๊บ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  เผื่อเดินตกอะไรเงี้ยทุกคน โอเคซึ่งอุดไปก่อน ถือว่าอย่างน้อยก็ดีนะ โอเคดีกว่าไม่ได้อุดอะ ปึ๊บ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  มี creeper ไปหรือยัง น่าจะยังนะ โอ้ดินหมดไวมาก โอเคซึ่งตอนนี้ก็อุดไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งดินน่าจะพอแหละ มั้ง แต่มันก็ตกหลายรอบไปแล้วนะตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว ตรงนี้เสร็จแล้วเหลือแค่อุดตรงบ่อนี้ แต่ผมยังงงกับ สตองโฮอยู่นะทุกคน คือผมเจอได้ไงอ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเวลาสร้างบ้าน ขั้นตอนแรกผมก็จะวางเสาก่อน เสาก็จะวาง ลักษณะประมาณอ่ะ ขั้นตอนแรกทางขึ้นบ้านผมก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นทางขึ้นบ้านนะ แล้วก็จะเป็นเสา ก่อนนะ เสา จากสี่อ่ะสี่ ฮะเสา อย่างละสี่นะ โอเค ซึ่งเสานี้ก็จะเป็นทางขึ้นบ้านนะทุกคน โอเค ต่อมาผมก็จะเว้นลงมาประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ ตึ๊บ 2 3 4โอ้ย เจ็บ ครับ ต่อไปก็จะต่อมาตรงนี้ 2 3 4โอ้โห ใหญ่ถึงประมาณสักตรงนี้นะครับ 2 3 4ไม่เจ็บแล้ว วู้ฮู้ โอเค ซึ่งผมก็จะทำแบบนี้นะ มาถึงตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะ 1 2 3 โอเคซึ่งเราก็ตรงมา ตรงนี้ ชึบตรงมาโอเค สอง เอ้ยสามสี่ ก็ตัดไม้ทิ้งก่อน โอเคครับซึ่ง โครงบ้านก็อะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปบันไดเดี๋ยว ผมทำบันไดทางขึ้นกัน โอเคซึ่งบันไดทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ หนึ่งสองสาม อ้าวไม่พอ ไม่พอทำไง ทำเพิ่มสิครับรออะไร เดี๋ยวขอเก็บสมุด mending ก่อน เดี๋ยวหาย โอเคซึ่ง ได้บันไดแล้วพอขึ้นบ้านมาปุ๊บ ลืมตรงนี้ได้ไง สองสามสี่ โอเคมาต่อมาเลย ถ้าเราอุ๊ย ไม่ตรง โอ้ยต้องขุดอีกแล้ว โอ้โหเสียเวลาทุกคนตรงนี้โคตรเสียเวลาเลย โอเคครับซึ่ง ตอนนี้ผมก็จะวางมาตรงนี้เลย สองสามสี่ อึ๊บ โอเค โอ้ย แล้วต่อมา วางตรงเป็นอย่างเงี้ย ผมต้องการให้มันเป็นอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าผมใช้ไม้เบิร์ด ลองใช้ไม้เบิร์ดก่อน สวยใช้ได้ แบบพอใช้ได้นะครับ เนี่ยได้เลยทุกคน ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ถ้าผมชอบวางผิดก็ไม่รู้นะ โอเคต่อมา อยากกินเนาะไม่ให้ ไป เจ้าหมอ โอเคมา ซึ่งตอนนี้ผมก็จะวาง ต่อมาเรื่อยๆโอเค ซึ่งเหลือไม่เยอะก็จะค้าเพิ่ม อัน30ล้าน โอเคซึ่งตอนนี้เราก็ใกล้เสร็จแล้วโครงบ้านเราเนี่ย โอเคครับโครงบ้านเราเสร็จแล้วนะข้างล่าง ต่อไปก็จะต้องเป็นข้างบน วางหินสวยไหม ไม่สวย ได้ไหม ไม่ได้สิ ถ้างั้นเราก็จะวางไว้แค่แบบนี้แล้วเราก็ หาไม้โอ๊กมา ไม่ดิเราต้องทำไม้นี่ เอาไม้นี่มาทำเป็นอันนี้ว่ะ ได้ไหม ได้อยู่ นะครับ โอเค ซึ่งผมก็จะขุดมาอย่างนี้ นี่ เข้ากันอยู่ไหมเนี่ย โอเค ซึ่งต่อมาก็จะวางไป ประมาณนี้ ซึ่งบ้านผมก็อาจจะไม่สวยหรอก แต่ไปตอนวางเสร็จเลยละกัน โอเคครับคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยที่ผมทำไว้นะ ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีกระจกไหม ไม่ครับ ไม่อยากให้มันมีด้วยซ้ำ ก็ใช้เป็นสแลบอะไรเงี้ยก่อนครับ โอเค ซึ่งต่อไปก็เหลือแค่หลังคานะครับ ก็จะทำหลังคาด้วยไม้นะ ขี้เกียจหาอย่างอื่นทำอ่ะ ใช้ไม้ทำไปก่อนแล้วกัน โอเค ทำไป ซึ่งมันน่าจะใช้เยอะนะครับ ผมก็เลยกะว่าจะ แบบรู้สึกว่ามันใช้เยอะ ดังนั้นก็ต้องใช้สแลบช่วย 2โอเคครับ พอจะวางอย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย โอ๊ย ไม่ ผมจะวางงี้ป่ะ อย่างงี้แหละ โอ้ ขี้เกียจลงมาต่ออย่างนี้นะเนี่ย มันยาก โอเคครับ ก็ต่อไปให้เสร็จก่อน ก็ตัดไปตอนต่อเสร็จเลยละกัน
ยายเข้าไปด้วยกันไหม
เปิดแล้ว
บอกว่าเปิดโทรทัศน์แป๊บเดียว โอ้ย
ไม่ได้เอาอะไรมาให้มันเนี่ย
ทำไมนกผมไม่โดนอ่ะ
เสียเวลานะเฮ้ย ยิงอ่ะเสียงดัง พี่ดวงหัว ยิ้ม ยิ้มอย่า โอเคครับต่อเลย เพราะว่าเมื่อกี้ผมอันนั้น มันเสียเวลานู่น แล้วก็ต้องต่อสู้ไม่มีของอีก โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ก็ตัดไปตอนเสร็จเลย เขียม โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า